สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมรุ่น Hilux Revo Smart Cab ตัวยกสูงค่ะ เป็นเกรดรุ่นเริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือรุ่นตัว Entry ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดค่ะ วันนี้จะพามาชมรอบๆตัวรถนะคะ แต่ไม่ได้ชมด้านในนะคะ และจะแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ทราบ ท่านไหนสนใจก็สอบถามฝ้ายมาจากลิงก์ไลน์ด้านล่างที่ฝ้ายจะแปะไว้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้ฝ้ายเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วแบบเต็มนะคะ แบบละเอียดสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ฝ้ายเคยทำไปสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น Hilux Revo 4 ประตู Smart Cab อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ราคาอยู่ที่เกียร์ออโต้อยู่ที่ 774,000 บาทค่ะ วันนี้ลูกค้านะคะมีการติดตั้งกล้องมองหลังกล้องถอยหลังนะคะ เวลาเข้าเกียร์ R ก็จะมีสัญญาณไม่ใช่สัญญาณเป็นภาพขึ้นมาที่ตัวหน้าจอมีเดียคอนโซลด้านตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก LED พร้อมกรอบครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมด้วยลูกค้ามีการสั่งติดตั้งเพิ่มจากฝ้าย เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ในลูกค้าที่อายุงาน 2 ปี หรือมีรถครอบครองมาแล้ว 2 ปีค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะไม่ได้เข้าเงื่อนไขใดๆนะคะ แต่อยากใช้เงินออกรถตามเกณฑ์ก็แจ้งฝ้ายมาได้เลย มี 30,000 40,000 50,000 จนถึงหลักแสนนะคะ ก็แจ้งฝ้ายและให้ฝ้ายจัดโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆ ให้ลูกค้าเพื่อลงตัวสำหรับลูกค้าในการออกรถค่ะ มีคนค้ำไหมหรือไม่มีคนค้ำต้องทำอย่างไรนะคะ เริ่มงานอายุงานเท่าไหร่ สอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะ โปรโมชั่นมีการปรับเปลี่ยนได้สำหรับลูกค้าที่สนใจแบบลักษณะไหนก็แจ้งฝ้ายมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Prerunner Hilux Revo Smart Cab ตัว Entry เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 774,000 บาท สีขาวธรรมดาถูกลง 7,000 บาทค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปชมกันในแบบต้นฝ้ายสายสมรค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาชมกันนะคะในเกรดรุ่น Hilux Revo ตัว Smart Cab หรือเกรดรุ่นตัว Revo ยกสูงนี้นะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ เรียกว่าตัว Entry ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ไฟหน้าตัว Entry มาพร้อมกับ LED แบบ Light Guiding แบบ Daytime พร้อมจัดเต็มด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รุ่นนี้ฝ้ายก็เคยทำคลิปไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำนะคะสำหรับในรุ่นในคลิปนะคะ ลูกค้ามีการเพิ่มเติมในเรื่องของตัวการติดตั้งไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ เดิมๆแล้วตัวรถไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ ก็ใส่ไฟตัดหมอกแบบ LED ของแท้จากโรงงานเพิ่มเติมไปให้นะคะ พร้อมในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกโครเมียมทำให้ตัวรถดูสวยงามมากๆขึ้นเลยทีเดียวเลยนะคะ กระจังหน้าสวยงามค่ะ เน้นไปที่โลโก้ Toyota เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิม แล้วก็โครเมียมล้อมรอบกระจังหน้าขนาดใหญ่ ภายด้านในนะคะ จะเป็นแบบดำเงานะคะ มีการออกแบบให้ ลดการเสียดทานของตัวรมได้อย่างดีนะคะ เวลาตัวรถทะยานไปข้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวรถสวยมาก โปรโมชั่นก็มีมากมายนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามฝ้ายมาได้เลย เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้ให้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ ตัวยางนะคะเป็นยางขอบ 17 ค่ะ รหัสยางอยู่ที่ 625/65R17 นะคะสำหรับตัวรุ่น Entry นะคะ ตัวยางจะเป็นแบบรมดำแบบนี้นะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกแบบ ปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นโครเมียมด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นดำด้านด้านล่าง พร้อมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบรมดำอยู่ตรงช่วงกลางด้วยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อย เติมน้ำมันอยู่ที่หลังด้านซ้ายนะคะ เติมน้ำมันอยู่ที่หลังด้านซ้ายค่ะคำว่า Prerunner Superflex Suspension เนี่ยก็คือเป็นตัวช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่สำหรับตัว Hilux Revo ทุกเกรดรุ่นตัวยกสูงเนี่ยนะคะทำให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นสำหรับการขับขี่นะคะ ลดเสียงที่จะเข้าไปในห้องโดยสารนะคะทำให้ห้องโดยสารเงียบนั่งสบายๆเหมือนนั่งรถเก๋งเลยค่ะ ด้านหลังนะคะตัว Entry ก็จริงแต่ว่าไฟท้ายเป็นแบบ LED มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED มาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ จริงๆยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะสำหรับกล้องมองหลังเวลาเข้าเกียร์ R นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้ามีการสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นของแท้มาตรฐานโรงงานโตโยต้าเลยค่ะ พร้อมให้ในส่วนของกันชนท้ายมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ พร้อมส่งมอบฝ้ายก็ติดตั้งกระบะไลเนอร์แท้จากโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งมอบเรียบร้อยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ารถสีดำเนี่ยพอตัวแม็กเป็นแม็ก ลายที่เป็นรมดำแบบนี้ก็มีความสวยงาม มีความสวยงามนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ ลงตัวมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ ลูกค้าอายุงาน 2 ปีสามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้ามีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ครอบครองมาแล้ว 2 ปี สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หรือว่าลูกค้าไม่ได้เข้าเงื่อนไขใดๆ มีงบประมาณในการออกรถเท่าไหร่นะคะ สอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะ ฝ้ายก็จะแนะนำนะคะ แล้วก็ทำโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับตัวลูกค้าเองด้วยนะคะ ลูกค้ามีงบ 150,000 นะคะ 20,000 30,000 ก็แจ้งฝ้ายมาได้เลยนะคะฝ้ายก็จะจัดสรรโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปทั้งภายในและภายนอกเต็มๆฝ้ายเคยทำไปแล้วนะคะ ในก่อนหน้านี้ สวัสดีค่ะ